สบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิมครับเพิ่งสิมาได้พี่น้องเพิ่งสิมาได้ก็เลย มาเบิ่ง บรรยากาศรอบๆห้วยครับ นี่ตรงที่น้ำท่วมมื้อนั้นครับ น้ำลดลงเห็นคูฝายแล้วครับ คูฝาย นี่ตอนนี้เห็นคูฝาย หม้องที่เขาเจ้ามาตึกแหอยู่มื้อนั้นครับ เหลือแต่ดินแดงบัดทีนี้ แต่ว่าทุ่งใหญ่เราอยู่เลาะบ้านที่พี่น้องเห็นบรรยากาศมื้อนั้นก็ยัง ยังบ่ทันลด ลงหมดครับยังเหลือดันอยู่ ตอนนี้ตอนนี้ไหลท่อนหมดแล้วครับตอนนี้ฝั่งทางนี้ นาเป็นทรายหมดแล้วครับข้าวไม่เหลือ ได้บ่ เอาส่ำนี้ล่ะ เอาเวิน
เขาเขาอยู่อยู่หนึ่งมามือแรกคือขายปลา มาที่ตัวกระเทิงยกปลาแก้วเทิงยกปลานี่ มานี่มันมันแก้วหน้าเขาขัน
ห้วยห้วย เอาดึงดึงดึงอุปาโท เอาออกหมดแล้ว
มาที่เขาจะเอาเขาได้เงินสามร้อย
ไม่สามโตหมดไหมเนาะ
เขาก็ยกขาดเนี่ยก็พอ
เอาพอลุงมาแต่ไสนี่
เขาบ่ห่างเขาบ่ห่างแต่ว่าป่ามันสิถือจากหันมาสี่นะ
มาแต่ไส
อันมาตั้งแต่บ้านสิไปยกสะดุ้ง
สะดุ้งใส
เออสะดุ้งบ่ทันเอามาอยู่เฮียน
สิไปยกใส่บ่นี่
สิไปยกบึงกุยเมื่อก่อนได้เงินห้าร้อย
มี
ห้าร้อยห้าสิบบาท
ได้ปลาหยัง
ปลาสลิดปลาตองปลากระเดิดขาว
อืมถือดีติ
ถือดีกิโลละเจ็ดสิบบาท
ได้เงินห้าร้อย
พะยังอูได้เงินแปดร้อยหกสิบบาท
มี
แล้วเขาเจ้ายกขึ้นมาได้ก็ทวดทวดสามตัวสี่ตัวเนาะ
เอออยู่หม่องใดหม่องคอสะพานติ
ของเขาเจ้าน่ะ อุ้ยที่ใต้สะพาน
เออ
ผัวไก่ไปพ่อยกมือนั่น
เออ
อีกบอกอีกไก่มึงลงมาโหลดไก่สะดอก ปลาปลากระตูนให้หลานแน่นั่น
ใส่ล่ะ
ปลากระตูนเนี่ยนะมิ้ง
ปลากระตูนมาแต่ไสปลาปลากระเป้าติ โอ
ปลากระตูนนั่น้ละ นี่ลาปลากระตูน งามตัว
เออ มีฮอดปลาการ์ตูนเดียวนั่นอยู่
พุ่นละไปชุดแหนมอยู่พุ่นละ
ไปซุมื้อติพ่อลุงนี่
มือบ้านไปข้าวเดียวได้อันได้ปลาอันอัน ว่าเป็นปลาเกี่ยวดิ
เออ
ปลาอันขาวสวยน้อยเมีย
เออ
ได้มาจากสองหมกหันละ
อืม
แต่บ้านมือมือก้อนมือก้อนไปก้อนกันไปนั่นปลาแก้ว ได้เครื่องซ้ำอยู่มาอันเศร้าตากแดดไว้แล้วทอดอุ้ยเอาเสีย
เออสุดเท่านั้นเลยว่าติ
แม่นทอดแขมอ้ายหาบ่คือปลาซิวเด้ปลาแก้วมันขาวมาล่ะ
เออ
โอ้เสียบบักคัก
โอ้ยเขาสิได้
นี่ว่าสิไปเอาปลาแก้วอีกคันบ่ได้ปลาย่างสิเอาปลาแก้ว
<laughs>
บ่ได้สนเลย
เอาไปไปซะนะมันมัน มีหยังลัดทุงมาเลยตินี่
โอ้ยอ่ามันเบิ่งบ่ได้จะไปเบิ่งโคกทางพูนโลด
ไปเห็นทางโคกหน้าไป
บ่บ่ไป
ทะเลทรายนะจ๊ะ
บ่ไป
ทะเลทราย
ไปก็เฮ็ดหยังบ่ได้ไหม เอายกถ้าแม่บัดนี้พญาล้มแม่แต่แม่ยผิวยกบัดนี้ เอาเวิน
จะเจ็บเพียงแค่ยังอยู่เด้เด่น
เออเอ้ย มันมันบ่เป็นตรงบ่มันเลยเด้งบ่ ไปรถมาดูคันหลายคันแล้วพี่น้องเพิ่นสิด่าเอา
พุ่มนี่คือว่า สายแตกดีที่หลัง
เอ้ยจากมันก็มีสมองละอะแม่ติงเป็นผู้ถือพี่น้อง
ไปเฮ็ดไหม เอาเอาเอาทำนี่ลักษณะนั่ง
เออ
ถ้าเกิดกินข้าวไปล่ะ
บ่
บ่แล้ว
มาแตมา
เดี๋ยวว่าหันนี่ก็ได้คนนั่น
เบิ่ง ใส่มองกัน
แม่งดาไอ้มาตาบ้านน่ะ
อืม
ครับ เอาเอา
เออเออ พี่น้องเนี่ยน้ำลดแล้วก็สิเป็นสภาพนี้
มาแล้วก็จากไปติ
น้ำลดแล้วก็สิเหลือแต่น้ำละเขาก็สิ
ก็ยังได้เงิดว่าปีนี้มันมาจังได๋แต่นี่ฝนมันมาแต่หัวปีเลย
เขาก็บ่ยั่งแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
มาแต่ละทุ่ง
หัวก็ว่านคือกันล่ะ
กันหมด มีทงนี้เป็นตาสวรรค์กับหมู่นึงนี่ ก็สิเหมือนเราตัวเขาภาษาเขาน้อยเนาะ
เน่าหมดแล้ว
วันนี้เสียกันจะได้บัดนี้ นะ
แต่ว่านี่ดีมันยังยังอยู่นี่เด้ไง
เอออันนี้มันสิลุกขึ้นมาอยู่นี่
อืม
ลุกมาเหมือน
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ครับส่วนทั้งปีมันบ่ลดให้ดอกมั้งนี่ หน้าทงนี่คือสิบ่ลดดอก ฮอดเดือนน้ำขังแล้ว
หน้าตรงนี้ก็เขางามเด้เขาเจ้าเกิดดีพร้อม
นั่นแหล้ว ขึ้นมาก็ลุกขึ้นมาดอก ซ้ายเต็มอยู่
ใส่มันก็ยังไข่เด่น โง่ลูกอยู่เด่นถมซ้ำนี่นะ
นี่คือหม่องที่ไทยให้พี่น้องเบิ่งมื้อนั้นครับ
น้ำลดแล้วพี่น้อง
ลดแล้วตอนนี้เขาเห็นเขาเขียวแล้ว
โอ้ยทางพุ่นน้ำขาวฝ่าอยู่พุ่น
นี่ดิมีขาวฟ้าที่พี่น้องเห็นมื้อนั้น สีแห้งบ่แห้งมันเหลือกเอาหญ้าไปพร้อมเนาะ ดีแต่ว่ามันบ่ขาดเนาะนี่เนาะ
แม่นขาดอยู่แต่มันก็บ่ได้ถมเขาเขาเจ้าเดะนี่ก็ได้
บ่นี่แม่มอง ทางเรานี่ เบิ่งนายกเราเอานั่นมาก่อนเด้เราเอาอั่น
มาโคบ่
แมคโครมาเด้
มาขวดหญ้า
เออมาขวด เออตัวนี้ออก ไอ้สั่นกันนี้แล้วมองสิขาดนะ
มันหลุดหมดติเปียมันเขาเจ้าก็บ่ได้เสียหายเนาะนี่ก็ได้
น้ำมันโตนบึ้มบึ้มบึ้มนี่นี่มองนี่ มองนี่น้ำโตนแห้งมันน่ะ
รูดไปจกเจ้าลง
จอบบ่อนบ่คือจังไดนี่ฮะ
ผู้ใดล่ะ คืองม
คืองมซะดิมันบ่อนถึง
เออไปอย่าไปเลี้ยวเบิ่งแต่เขาเจ้าเลี้ยวไปทางหน้าเนี่ยหัง
เออก็บ่แล่นเนาะรถบ่แล่นอยู่จังได๋ซั่นน่ะ
หังเป็นโซอยู่ทางหน้าอยู่หั่น
ของดอกว่ามันว่ามันจอบบ่อน ของ นี่มันแมคโครมาง่ายอยู่
นี่แฮะพี่น้อง แม่พุ่นน่ะกกขามแปมน่ะว่าเป็นต้นสองต้นว่าต้น
ล้มหมดนี่
ลมแรงติบัด
ล้มแหละ
ให้มันแรงเด้ให้มันงาดได้เถอะ
นี่คือจุดที่ถ่ายคลิปลงมาให้พี่น้องเห็นเป็นจริงอย่างนี้รถ จุดนี้แต่ส่วนจุดเครื่องน้ำยังไหลแห้งอยู่ตรง
อันเทิงก็ว่ารถบ้านรจนาน่ะผู้ผู้เพิ่นรู้จักเนาะ เอฟ ซี ก็ได้โอ้พุ่นเขาเขาเจ้าก็บ่เสียหายเด้ทงนี้ก็ได้
ว่า
ตรงนี้บ่เสียหายเลยนี่
ครับ นี่ดิ แล้วก็จะประมาณเนี่ย สูบมันให้ยัง
เขาน้อย
สูบมันออกแค่ยัง
<laughs> สูบปีคือจังสูบเขา
เออ มาแต่ตลาด
สูบปีสูบเขาปีนี้สูบออก
เออ คือกันนี่แหละนักก็หนีอีก
คือกันหยังเป็นห่วยพุ่นตัวทงหนึ่ง
นักก็หนีอีก
ทงหนึ่ง เฮ็ดหน้าดินทรายทงหนึ่งเฮ็ดหน้าดินทรายมีอยู่
เบิ่งกันน่ะ
รจนาก็สิบ่เสียหายดอกบ่ขาด ลึบซื่อๆ เอ๊ะตันข้าวโพดแล้วนี่ไปซื้อข้าวโพดแล้วไปต้มนี่ยังแล้วขาย ก็ขายไป
แล้วก็ปวดหน่อย เฮียนน้อยผู้ใดจะได้เฮ็ดยืนออกไปทางท่าน้ำอยู่ซื่อล่ะมันมาฮอดนี่คือบ่เห็น
อยู่ไสละเอียด
ว่าเฮียน
มันของมีนี่ติ บ่
บ่ มี
ตะกกเดียล่ะ
กกเดียหม้องเดียว หมองเลี้ยงวัวเลี้ยงควายของเพิ่นอย่างดี
มาพี่น้องสิฮอดบ้านละ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน
ตีนบ้านยังยังยังบ่ทันได้นั่นดอกธงบ้านเรานี่คือสิบ่ได้เข้าดอกปีนี้
มันเน่าหมดแล้วมันท่วมก้อนหมู่พุ่นเนาะ สองมื้อแล้วน้ำมาเหอะ
อันบ่หว่านใหม่
มานี่อีก
หว่านใหม่ก็สิบ่เสี่ยงอีกคือเก่าติ
แต่แต่เพิ่นละ แต่ พระเจ้าเนาะ
นายบุตรเดี๋ยวเราบ่ไปลัดเอาปลาติเรา
ใส่ด่าง
ใส่ด่างท่อเพิ่นแหม
ฮอดบ้านละสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า
นี่เด้ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้
บ้านแล้ว
สำบายดีพี่น้อง ถึงแล้วถึงแล้ว
สร้างเขาบ่มื้อนี้คือเป็นซื่อๆอยู่มื้อนี้